สวัสดีครับตุ๊กตาดาวเป็นไทยนะครับ สวัสดีในเช้าวันอาทิตย์ที่6นะเวลาที่เกิดเรื่องที่เราทำให้เราไม่สบายใจเนาะ มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับคือว่า อย่าพยายามที่จะ ลืมมันอย่างเร็วๆอย่างเงี้ยเช่นว่าเกิดแบบเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด หรือว่าเราต้องแบบรู้สึกว่าต้องเลิกกับคนรักของเรา หรือว่าต้อง จากคนรักของเราด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง หรือว่า ต้องย้ายที่อยู่หรือว่าต้องถูกแบบออกจากงานกระทันหันเนี่ยอย่าพยายามลืมโดยการใช้ ไปดื่มเหล้าหรือว่าไปหาคนใหม่เพื่อที่จะลืมคนเก่าอะไรฮะอันนี้มันจะไม่ลืมฮะมันจะไม่ลืมคืออะไรก็ตามที่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่เราทุกข์ใจขึ้นมาแล้วเราพยายามที่จะปัดมันทิ้งลืมมันทิ้งเนี่ยมันจะไม่ไปมันจะอยู่ที่นี่ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างครับ เขียนมันออกมาครับ เขียนมันออกมา เขียนระบาย เขียนในบันทึกประจำวัน หรือถ้าเราเองมีคนที่ ไว้ใจได้ครับ ก็ให้แบบ นัดพูดคุยกัน คือ ความทุกข์ใจการเจ็บใจเนาะ จะ ค่อยๆหายไปเองถ้าได้ถูกระบายออกมาครับ ค่อยๆระบายออกมา เขียนออกมาคุยกับคนที่เราไว้ใจได้อะไรเงี้ยคุยกับเพื่อนคุยกับคนในครอบครัวนะครับ อย่าพยายามเอาอะไรมา เขาเรียกแทรกหรือว่ามาทำให้มันต้องลืมไป เร็วๆหรือว่าวันนั้นเดี๋ยวนั้นครับทำไม่ได้เพราะว่ายิ่งเราทำแบบนั้นครับจะยิ่งเป็นการกดแล้วมันจะไม่ลืม แล้วมันจะกลายเป็นแผลแบบ เขาเรียกว่าแผลในใจเนาะที่แบบ ต้องใช้เวลานานครับกว่าที่จะรักษาเนาะก็ระบายมันออกมาครับเนาะอย่ากดเอาไว้ อย่าแบบปิดบังซ่อนไว้เนาะครับก็สวัสดีครับ